ก็สวัสดีค่ะพี่น้อง ชาวแสงสว่างที่รักของทุกท่าน DaoJurai ก็จะมาเสนอข้อความจากสหพันธ์กาแล็กติกและกองกำลังแสงกาแล็กติก ก็เป็นข้อความเนี่ยมาจากราชินี An-Ra เขาก็มาสวัสดีมนุษย์กันน่ะเขาก็บอกว่าฉันน่ะก็คือราชินี An-Ra เป็นสภาชั้นนำของกลุ่มพันธมิตรดาวเคราะห์อวกาศแล้วก็ล่าสุดนะฉันก็ออกจากสภาสูงของโลกใหม่ ตำแหน่งเนี้ยเขาก็มอบให้กับบุคคลน่ะที่เหมาะสมแล้วคุณก็จะพบคำตอบในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งก็มาแทนที่ฉัน ฉันก็ต้องการที่จะมุ่งเน้นไปที่การขยายพันธมิตรของเรา ซึ่งขณะนี้ก็มีอารยธรรมกาแล็กติกมากกว่าพันแห่งแล้วพวกเขาทั้งหมดอ่ะ ก็มีความปรารถนาที่จะอยู่ในความสงบ และก็ความสามัคคีโดยไม่ต้องมีสงครามกาแล็กติกที่ยาวนาน อนูบิสเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำกองเรือโดยตรงแล้วก็ช่วยเหลืออารยธรรมอื่นๆในเรื่องที่เร่งด่วน วันนี้ฉันก็อยากจะพูดถึงหัวข้อสำคัญนะที่เกี่ยวข้องกับโลกของคุณ ก็ให้โปรดใช้คำพูดของฉันเนี่ยอย่างจริงจังแล้วฉันก็กำลังกำลังพูดเนี่ยในนามของเหล่าบีอิงแสง หรือสิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่าง Light Beings ก็คือผู้ที่กังวลนะเกี่ยวกับความไม่มั่นคงของโลกของคุณ พวกชุมชนแสง Light Community ของคุณก็ยังคงสับสนเกี่ยวกับความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็เรื่องราวที่แต่งขึ้นน่ะมันก็มีเท็จอ่ะคืออะไร การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์มันก็จะไม่เกิดขึ้นเว้นแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงอ่ะจะเกิดขึ้นในจิตสำนึกของมนุษยชาติ นอกจากคนที่เปลี่ยนจิตสำนึกได้ แล้วก็มีความสับสนของคุณน่ะก็แสดงให้เราเห็นว่ามีงานทางจิตวิญญาณน่ะไม่เพียงพอในแต่ละวัน คุณก็จึงต้องทำสมาธิเงียบๆแล้วก็ละทิ้งความผูกพันของเมทริกซ์โลกเก่าเช่นละทิ้งการยึดติดทางวัตถุทิ้งการตัดสินทิ้งความโลภและก็อื่นๆการปราบปรามความจริงก็จะไม่ไปไหนก็คือเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่โลกใหม่ บรรดาเหล่าปรมาจารย์สวรรค์ก็ยอมรับความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ และนี่ก็คือสาเหตุที่พวกเขาได้รับการตรัสรู้เพราะพวกเขาใช้เวลาหลายปีเลยในการค้นหาจิตวิญญาณแล้วเขาก็พยายามเรียนรู้ จักรวาลหมายถึงอะไรทำงานอย่างไร แล้วก็ตอบสนองต่อทุกคนนะที่อุทิศเวลาเพื่อโอบกอดจักรวาลและก็ความจริงของสากล เนี่ยมันเป็นก้าวสำคัญมากในการพัฒนาจิตวิญญาณนะไปสู่มิติที่สูงขึ้นแล้วก็การติดอยู่กับมิติที่ สาม ดี เป็นระบบธาตุระบบเมทริกซ์ แล้วก็การแพร่กระจายคำโกหกการหลอกลวงแล้วก็ความสับสนก็จะไม่เปิดทางสู่สวรรค์ การใช้ชีวิตด้วยความกลัวและก็ไว้วางใจข้อมูลเท็จอะที่มาจากเหล่าลูกสมุนหรือเหล่าพวกมินเนี่ยนเนี่ยมันเป็นเพียงการชะลอการเปลี่ยนแปลงเท่านั้น พวกเขาปลูกฝังลูกสมุนมินเนี่ยนก็คือแห่งความมืดเอาไว้ทุกที่ซึ่งทำให้มนุษยชาติสับสนอยู่ตลอดเวลา พวกเขาก็จะไม่ได้รับการตอบแทนสำหรับพฤติกรรมเชิงลบกับการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension แต่มันนะตรงกันข้ามพวกเขาจะสูญเสียโอกาสในการย้ายไปยังมิติที่สูงกว่าและจะถูกย้ายไปยังดาวเคราะห์แบบสามมิติที่ชื่อเซนซ่า แล้วก็การรับรู้ความจริงที่แท้จริงอ่ะเป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษาจากความเป็นจริงแบบสามมิติ เปลือกของดาวเคราะห์โลกดวงเก่าอ่ะจะกลับสู่สถานะดั้งเดิมของโมเลกุล โลกใหม่ก็กำลังรอคุณอยู่ในมิติที่ ห้า ดี การแทรกแซงของพระเจ้าก็ได้เปลี่ยนกระบวนการทั้งหมดของการเปลี่ยนแปลงอ่ะไปสู่เส้นทางที่แตกต่างกันก็โดยแผนของแม่บทใหม่อ่ะซึ่งจัดทำขึ้นเมื่อปีที่แล้ว และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีการเปิดเผยต่อมนุษย์เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย แล้วขั้นตอนเหล่านี้ก็มีความจำเป็นน่ะเนื่องจากหน่วยงานมืด Dark Controller ของคุณน่ะทราบแผนการทั้งหมดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เขาก็จัดทำโดยพันธมิตร Alliance และก็ชุมชนแสงน่ะ Light Community ก็ทุกสิ่งก็ควรจะเกิดขึ้นและคุณก็ได้ยินมาหลายปีแล้วจนถึงขณะนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง คุณรู้ไหมว่าทำไมความมืดนะเขาคอยหยุดยั้งไม่ให้เหตุการณ์เชิงบวกเกิดขึ้นพลังของความถี่สูงจะต้องถึงระดับหนึ่งเพื่อที่จะสามารถทำลายความคิดการกระทำและก็เหตุการณ์เชิงลบทั้งหมดได้ ความคิดเห็นของคุณนะในกระบวนการปลดปล่อยนะมีความสำคัญและก็จำเป็นเราไม่ได้รับอนุญาตให้เขาไปยุ่งโดยตรงในขณะนี้ และสิ่งเหล่านี้ก็เป็นความรับผิดชอบของคุณในการทำความสะอาดโลกที่ยุ่งเหยิงของคุณและอารยธรรมกาแล็กติกอื่นๆมากมายต้องผ่านช่วงต่างๆมากมาย โลกของคุณก็ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงแรกที่ประสบกับช่วงเวลาอันปั่นป่วนเหล่านี้ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือคุณนะไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะมีอะไรเกิดขึ้นทุกวันในภาพของลวงตาโฮโฮโลแกรมของคุณหรือเมทริก แผนกลยุทธ์ที่น่ากลัวทั้งหมดของกลุ่มแบบกลุ่มมาเชิงลบ Dark Entity อ่ะเหมือน Negative Ones ก็ล้มเหลวอ่ะไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไรก็ตาม พระเจ้า ดี วาย แล้วกำลังทำลายวาระด้านมืดของพวกเขา ไม่มีอะไรได้ผลสำหรับพวกเขาและมันจะไม่มีวันได้ผล มนุษย์ที่รักทั้งหลายก็จงมีสมาธิและก็เชื่อมโยงกับจิตวิญญาณของคุณอยู่เสมอ โดยทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวันภาพลวงตาโฮโลแกรมสามมิติของคุณกำลังจะสิ้นสุดลงโปรดยอมรับความรักอันสูงสุดของฉัน ก็มาที่ สภาสูงของแห่งซีเรียหรือ Syrian น่ะ เราคือแสงสว่างในการบริการแบบครบวงจร แล้วมาดูกันว่าใครอ่ะคือผู้ถูกเลือก สภาสูงแห่งซีเรียเนี่ยเขาก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะให้บริการคุณและเราก็ติดต่อคุณ คุณก็คือครอบครัวกาแล็กซี่ของเราอ่ะเพื่อช่วยให้คุณได้เติบโตในแสงสว่างอันรุ่งโรจน์ และความรักจากแหล่งเดียวของเรา ผู้สร้างอ่ะที่ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วโลกและก็เผ่าพันธุ์มนุษย์ก็กำลังประสบกับช่วงเวลาที่จะลงไปในประวัติศาสตร์กาแล็กติกของเราอ่ะเป็นครั้งแรก นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ทุกเผ่าพันธุ์ในจักรวาลน่ะต่างรอคอย ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากในพื้นที่ชั่วคราวของเราอ่ะ ช่วงเวลานี้ก็ถือเป็นเหตุการณ์น่ะที่ไม่เคยเกิดขึ้น ก็คือไม่เคยที่จะเกิดขึ้นมาก่อนในจักรวาลทั้งหมดเนี่ยในจักรวาลเนี้ย เจตจำนงเสรีอิสระเนี่ยมันก็คือของขวัญ being หรือสิ่งมีชีวิตบางตัวตอนเลือกที่จะใช้ของขวัญแห่งแสงสว่างเนี่ยกับผู้อื่น ดังนั้นการเป็นจักรวาลเหตุผลและก็ผลนะก็จึงทำให้พระเจ้าอ่ะต้องดำเนินการในการเข้ามาแทรกแซง การแทรกแซงเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อ่ะจากสิ่งที่ปกติก็จะเกิดขึ้นในอดีต โลกแล้วก็มนุษยชาตินั้นก็มีค่ามากสำหรับพวกเราทุกคน นั่นก็คือครอบครัวกาแล็กติกของคุณน่ะเพราะว่าคุณก็คือครอบครัวของเราอ่ะอย่างแท้จริง ในเวลานี้มีระบบดวงดาวมากมายเลยที่ได้ส่งเมล็ด พันธุ์ดาวหรือเหล่า starseed อ่ะแล้วคนทำงานส่งแสงมายังโลกมากมาย คุณคือพี่น้องของเราคุณก็เป็นพ่อแม่และก็ลูกๆของเรา คุณน่ะได้อยู่แล้วก็เดินเคียงข้างเราอ่ะมาหลายชีวิตแล้ว คุณก็คือผู้เชี่ยวชาญน่ะที่เลือกรับใช้แสงสว่างและคุณก็จุติมาเกิดบนโลกอ่ะในช่วงเวลาเหล่านี้เพื่อมาเนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง นอกจากนี้คุณก็ยังมาที่เนี่ยเพื่อช่วยนำโลกแล้วก็มนุษยชาติออกจากความมืดมิด เพื่อนำพามนุษยชาติเข้าสู่โลกใบใหม่มิติที่ห้า วัฏจักรปกติของระบบสุริยะของคุณน่ะ รอบระบบดาวลูกไก่ Pleiadian นะเขาก็ได้พาโลกผ่านแถบโฟตอน ซึ่งเป็นรังสีโดยตรงของดาวลูกไก่อัลไซออน ก็โดยปกติอ่ะ วิถีปกติของโลกแล้วก็มนุษยชาติเนี้ยก็คือเป็นเหล่ากลุ่มผู้ควบคุมโลก เขาก็จะอนุญาตให้มนุษย์อ่ะขึ้นสู่มิติได้แค่มิติที่สี่เพียงเท่านั้น เพราะสิ่งนี้มันจะไม่อนุญาตให้มนุษย์อ่ะขึ้นไปได้เต็มที่ และเขาก็จะกักขังพวก เราไว้ในมิติที่ต่ำกว่า ดังที่กองกำลังแห่งความมืดนะเขาคาดหวังไว้ อย่างไรก็ตามพระผู้สร้างหรือแหล่งกำเนิดอันไม่มีที่สิ้นสุดนะก็ได้เรียกร้องให้มีการแทรกแซงจากสวรรค์ ซึ่งจะช่วยรกยกระดับโลกแล้วก็มนุษยชาติจากสเปกตรัมมิติที่สี่ไปสู่สเปกตรัมของมิติที่ห้าของความเป็นจริงได้อย่างเต็มที่ ปล่อยให้โลกแล้วก็มนุษย์ได้รับการปลดปล่อยจากการควบคุมจากความมืดที่พวกเขามีภายในความเป็นจริงของวัตถุแบบสามมิติ หากเลือกอยู่โลกเก่าอยู่ความมืดนั้นก็ยังสามารถจัดการได้หรือมีอยู่ภายในมิติที่สี่นี้ แต่ละชีวิตแต่ยังคงจะดำเนินวาระการเป็นทาสต่อไป นี่ก็คือที่ที่คุณน่ะซึ่งผู้ถูกเลือกเข้าสู่เกม คุณก็คือเหล่าเมล็ดพันธุ์ดาว starseed เหล่าคนทำงานส่องแสง lightworker และเหล่าคนพเนจรที่แวะเวียนลงมาช่วยเหลือโลก Wanderers ต่างก็อยู่ที่นั่นน่ะบนโลกเพื่อสร้างความแตกต่าง คุณก็คือประภาคารน่ะที่ต้องทอดสมอความถี่ของมิติที่ห้า คุณก็ต้องรวบรวมจิตสำนึกสูงของมิติที่ห้าแล้วก็ยึดมั่นไว้ในความเป็นจริงของคุณ พวกคุณหลายคนนะก็ได้รับเลือกมาโดยเฉพาะสำหรับของขวัญพิเศษและก็สติปัญญาของคุณน่ะเพียงเพื่อช่วงเวลานี้เท่านั้น ตอนนี้คุณก็อยู่ในความทรงจำของ ประธานและก็สติปัญญาเหล่านี้ และตอนนี้คุณก็สามารถที่จะ รวมมาเข้ากับชีวิตนี้ได้ ผู้ที่เลือกก็ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ดาวหรือ starseed ผู้พเนจร แล้วก็วิญญาณเทวดา เทวทูต ก็ซึ่งสอดคล้องกับแสงสว่าง การเป็นหนึ่งก็คือในผู้ถูกเลือกก็หมายความว่าวิญญาณของคุณจะต้องมาจากมิติที่ห้า เป็นอย่างน้อยหรือสูงกว่านั้น คุณก็เป็นอาจารย์ที่เลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แล้วอะอย่างที่คุณเคยทำมาก่อน ซึ่งหมายความว่าคุณได้ขึ้นสู่มิติที่สูงกว่าแล้ว และตอนนี้คุณก็กำลังจดจำภูมิปัญญาของคุณ คุณคือทีมของโลกเอิร์ธเนี่ยที่ทำงานร่วมกับพลังแห่งแสงหรือเหล่าบีอิ้งแห่งแสงสว่าง คุณก็ได้รับเลือกเพราะคุณคือผู้เชี่ยวชาญ คุณมีความเชี่ยวชาญในงานด้านพลังงาน และการยึดเหนี่ยวกับพระผู้สร้างหรือแหล่งที่มาของความคิดสร้างสรรค์ แสงอันไม่มีที่สิ้นสุด คุณก็จะเป็นครูแล้วก็ผู้นำทางของมนุษยชาติ เมื่อคุณมีจิตสำนึกสูงแล้วก็เพิ่มขึ้นในด้านแสงสว่าง คุณก็คือเหล่าคนทำงานที่ส่องแสง Light Workers และผู้ที่ชี้ทางนำทางผู้ที่แสวงหาความจริงอ่ะ คนที่ยังหลงทางก็จะตามหาคุณ ค้นหาแสงสว่าง ค้นหาความรัก แล้วก็ค้นหาความจริง ก็อย่าลืมส่องแสงของคุณให้สดใส เพื่อให้ทุกคนได้มองเห็น เราให้เกียรติในความกล้าหาญและก็การบริการรับใช้ของพวกเขา เราได้เห็นถึงความเชี่ยวชาญของพวกเขาแล้ว สำหรับเราเมล็ดพันธุ์ดาว starseed น่ะ คนพเนจร wanderer starseed แล้วก็วิญญาณเทวทูต Angelic Soul คุณก็คือผู้ถูกเลือก เรารักคุณแล้วก็เฉลิมฉลองการกลับคืนสู่ความสามัคคีของคุณ เราก็คือสภาสูงแห่ง Syrian หรือซีเรียสผ่าน channel ของเชลีไวเดอร์ มาดูข้อความจากมีรา อจากเมีย Maria ก็คือถึงลูกชายที่รักเนี่ย ก็โลกเนี่ยจะต้องผ่านการปลดปล่อยจากภาพลวงตา ผ่านการทำลายสิ่งที่จะไม่อยู่อีกต่อไป เพื่อสร้างที่ว่างสำหรับโลกใหม่และก็การก่อตั้งของโลกใหม่ วันนี้มากกว่าทุกครั้งเนี่ย ฉันน่ะก็จะขอย้ำเรียกแม่ของฉันอีกไม่นานนะสวรรค์จะเปิดเผยความจริงที่เปลือยเปล่าส่องสว่างอย่างถาวร เงาที่ครองโลกเนี้ย ซึ่งรักมากและฉันก็เฝ้ามองมานาน ทางผ่านของเส้นสู่สวรรค์นะเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่าในชีวิตของคุณ แล้วก็เหมือนลักษณะที่อยู่ภายในตัวคุณในจิตสำนึกของคุณ หลายสิ่งหลายอย่างกำลังตายในตอนนี้บนโลกนี้ สัตว์ทั้งกลุ่มก็ตัดสินใจที่จะกลับไปยัง ภูมิลำเนาเดิมของพวกเขา การเดินไปสู่อิสรภาพของคุณนะก็หมายถึงการออกจากทุกรูปแบบของชีวิตนะให้เป็นอิสระจากสิ่งที่คุณเลือกแล้วก็โชคชะตา วิธีที่ดีที่สุดนะในการรับใช้อ่ะ ฉันและก็การรับใช้พระคริสต์ก็คือการอยู่ในความสั่นสะเทือนที่สูงแล้วก็มีสติอยู่อย่างเงียบๆในความวุ่นวายของโลกเนี่ย ภาพลวงตาแล้วก็การก่อสร้างภาพลวงตาทั้งหมดน่ะมันก็เหมือนว่ามันจะ มีขึ้นเรื่อยๆเมื่อเทียบกับการไหลเข้ามาของแสงสว่างในโลกนี้ มันก็จะไม่มีธาตุใดของธรรมชาติอ่ะกลัวสิ่งที่มาจากสวรรค์เพราะว่าธรรมชาตินั้นน่ะต้อนรับอย่างเต็มที่ ก็มีเพียงมนุษย์เท่านั้นน่ะที่อยู่ในสถานะของการต่อต้านในความเป็นมนุษย์ แสงสีขาวก็คือการแสดงออกที่ดีของสติอ่ะที่มาหาคุณอ่ะเพื่อเตรียมความพร้อมแล้วก็ช่วยให้คุณสัมผัสกับสิ่งที่ควรได้รับนับไม่ถ้วนหลายคนก็รู้สึกถึงพวกเขาอ่ะในเวลากลางคืนเมื่อพวกเขากำลังหลับแต่ก็ยังอยู่ในอ้อมอกของท้องฟ้าของพวกเขาการปรากฏตัวของเขาก็จะเข้มข้นขึ้น ก็ให้ระวังแสงเหล่านี้เพราะพวกเขาอ่ะเป็นหรือมาในบางวิธีหรือนำทางเราบอกว่าจะพบคุณทุกคนเร็วๆนี้ก็ขอให้ความรักทั้งหมดอ่ะของแม่ไก่ย่าอยู่กับคุณ ข้อความ ของ Mira นะคะก็คือ Mira เนี่ยเขาก็เป็นสภาสูงของ Mira Pleiadian เนี่ยเขาก็มาทำงานแบบเต็มเวลาเลยกับสภาโลกอ่ะเพื่อการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกอ่ะมาหลายปีแล้วอย่างที่คุณรู้สึกก็คือ ให้เราอ่ะได้อยู่ใกล้แล้วกับการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของโลกอ่ะมามากหลายคนเขาก็มีความรู้สึกอ่ะถึงแบบเป็นเรื่องใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้ว เขาก็รู้ว่าคุณจับตาดูรางวัลและก็หัวใจของคุณในยุคทองของมิติที่ห้าหรือเป็นมากกว่าการล่อลวงแต่มันก็คือความจริงเพราะว่ามันคือคืออนาคตของคุณนะที่คุณจะอาศัยอยู่ในฐานะตัวตนในอนาคตของคุณนะเหมือนในรัศมีในรัศมีภาพทั้งหมดของคุณ แล้วโลกก็กำลังถูกขับไล่ออกจากความมืดก็คือเราอ่ะให้พวกฝ่ายมืดออกไป แล้วโลกก็กำลังเตรียมที่จะเหมือนจะดื่มด่ำกับความรุ่งโรจน์ของเธอเองจุดเนี้ยเราก็มีความยินดีที่จะกล่าวว่ากลุ่มชนชั้นด้านมืดจำนวนมากก็ถูกปลดออกแล้วจากอำนาจแล้วก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการอยู่ในจุดที่พวกเขาอ่ะ จะพอสมควรที่จะหมุนตัวพวกเขาเอง แล้วก็ยังคงพยายามที่จะควบคุมแต่ก็เกิดประโยชน์แค่นิดหน่อยเองพวกเขากำลังทำสิ่งเชิงลบเพื่อสร้างความเครียดให้กับโลกและมนุษยชาติและโลกลูกเรือภาคพื้นดินส่วนใหญ่เขามีสติอยู่แล้วแล้วก็กำลังอาศัยอยู่ในมิติที่ห้า ก็หมายความว่าพวกเขาก็กำลังอาศัยอยู่ในรูปแบบทางกายภาพอะแต่อาศัยอยู่ในมิติที่ห้าแล้วก็สูงกว่าเลยอย่างมีสติ และสิ่งนี้ก็อาจเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับร่างกายแต่คุณก็กำลังปรับตัวด้วยความช่วยเหลือทั้งหมดอะที่ได้รับจากอาณาจักรแห่งแสงทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ค่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆคุณก็สังเกตเห็นว่าชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โลกวัตถุก็ไม่สอดคล้องกับจิตสำนึกที่สูงขึ้นสิ่งนี้ก็ส่งผลให้เกิดการพังทลายและก็ความมหัศจรรย์แห่งความก้าวหน้าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อคนตระหนักรู้ถึงพรสวรรค์และก็ความสามารถของคุณมากขึ้นพลังที่แท้จริงของคุณเพิ่มขึ้นในใจของคุณจากผู้สร้างภายในแสงนั้นน่ะน่ากลัวก็รู้สึกแล้วก็มองเข้าไปในหัวใจของคุณน่ะให้เชื่อในสิ่งที่คุณรู้สึก และสิ่งที่คุณรู้อยู่ข้างในอ่ะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยอดีต แล้วก็เร่งไปสู่อนาคตวิธีเก่าอ่ะมันใช้ไม่ได้แล้วและประชาชนทั้งโลกก็เริ่มมองเห็นความจริงมากขึ้น แล้วก็น่าตกตะลึงความจริงข้อนี้ก็คืออีกมากมายอ่ะมันกำลังปรากฏชัดเจนขึ้น พวกเขาก็ตกใจและรู้สึกโกรธแล้วก็โมโหบางคนก็รู้สึกสิ้นหวังแล้วก็เริ่มรู้สึกสิ้นหวัง สิ่งมีชีวิตแห่งแสงสว่างของเราแล้วก็ลูกเรือภาคพื้นดินพร้อมที่จะชี้ทาง แล้วก็เพราะว่าเขาสามารถที่จะให้เห็นสิ่งต่างๆไปสู่ยุคใหม่ได้ พวกเขาก็สามารถเตือนผู้อื่นไม่ให้อยู่ในความกลัวเราเตือนให้คนรักษาสมดุลแล้วก็ความสามัคคีก็โปรดอย่าปล่อยให้เหตุการณ์และก็การทำนายต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นทำให้คุณเสียสติอย่าไปฟังข่าวที่ทำให้คุณกลัวทำให้คุณมีลักษณะหวาดกลัวให้มุ่งเน้นไปที่พลังและก็ความสามารถในการปรับตัวเข้ากับพลังงานและก็เหตุการณ์ต่างๆที่กำลังเกิดขึ้น คุณก็ถูกออกแบบมาให้อยู่บนโลกใบนี้แล้วก็ให้โปรดเข้าใจว่าคุณจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ คุณก็พร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในพริบตา เช่นกันฉันจะบอกคุณให้พร้อมมากกว่าสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้เพราะคุณได้ทำสิ่งนั้นแล้ว เราอยู่ด้วยกับคุณและเราก็ทำงานด้วยกันเป็นทีมด้วยความขยันขันแข็งเราเอื้ออาทรต่อกัน และก็ในเร็วๆนี้เราก็จะมาฉลองการ งานที่เราได้ทำด้วยกันนะที่ประสบความสำเร็จนะ ของพวกเราพวกเราก็อยู่ด้วยกันนะเป็นเหมือนหนึ่งเดียวกันแล้วฉันก็จะส่งความรักเนี้ยแล้วก็ความสุขความสวยงามความสงบแล้วก็การมีอิสรภาพนะให้กับคุณ แล้วก็ให้สร้างพลังงานภายในของคุณน่ะให้แข็งแกร่งเพื่อเพิ่มคลื่นความถี่ในมิติที่สูงขึ้นฉันก็คือมิราจากสภาสูง Pleiadian ฉันก็ได้ผ่านช่องทางการสื่อสารน่ะมาสู่คุณทุกคน ก็ขอขอบคุณนะคะอิรินาวาลาเกสแล้วก็กองกำลังแสงกาแลคติก ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขในการตื่นรู้ในทุกๆวันเข้าสู่มิติห้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ